สบ,สบายดีดสวัสดีื่อทุกคนนะคะวันนี้กับผมกับช่องของดีมดาสาวนารัสง,รงสารวันนี้นะคะทุกคนน้องดีกับน้องดาพีพาทุกคนไปดูวัดนะคะซึ่งกับบงูือเกิดว่าเสร็จไปขั้นในแล้วแต่มีมมภาพหนึ่งที่จะให้ดูกันทุกคนซึ่งเป็นาภาพซึ่งครบอบครัวน้องดีเอพี่ญาติพี่น้องไม่น้องดีไปเนาะได้รวมเงินกันแต่วาดรูปนั่นเอง<ม>ทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจะหาเจอหรือไม่นะคะบางทีก็ อันเห็นบาบางทีก็อาจจะไม่เห็นนะคะทุกคนแหนทุกคนอันพวมนั้นก็ซิได้ตั้งซื้อพอเท่าเนาะแหนใส่ซื้อพอเท่าเพราะว่าแทนแทนหัวหน้าพอเออแหมทุกคนทุก็ไปเจอกันที่วัดเลยนะคะนี่ทุกคนแบบนี้ก็ย่างมาวัดแล้วนะคะเฮ้ยบร่ได้ย่างขี่รถมาแต่มาโจทย์เนาะนี่ป่ะนี่นี่ก็ซีแมนวัดโอ้ วัดส,สักมาคีทำนี่ประตูบัดนะทุกคนประมาณนี้งา,งามงามเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในกันนะคะเพราะว่าต้องดีของถ้าไม่ได้มานานมากลายดินกับน้องได้คราวนี้เลยวะไข่เอาไข่เอาเดี๋ยวจะกราบอึดน้องดีบดบ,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 บุมีแหงไข่แต่ลงได้บดแบบอุ้ยแข็งแล้วเนาะบายบายอัดอัดพราอมนยังหัวเข่าเจอ วเพื่อนใจขึ้นเดี๋ยว่เนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนได้เบิ้งอ่าหูบภาพพอเท่าไอ้ครอบครัวของน้องดีมนะคะเาว่าเบิ้งเบิ้งทา้งรูมนิกได้วนี่ทางเข้ากบสิมีพญานาคสองฝากเลยปูงามขนาดบบได้มาเดินทุกคนหาวัดสะอาดเยี่ยม่อง อันนี้เม่นคนสี้อหอยประดับประดาวัดหูบได้หลายหูบหลายแล้วนี่ไม่ได้มานานสวยมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวซอกภาพอ่าครอบครัวน้องดีมกันภาพตัวไหนนะ่านี่ทุกคนหูบภาพซอกมือได้เห็นป่ เห็นบ่เห็นบ่ย่าย่าสิเห็นบ่อ่านภาพภาพพระเท่าซื้อซ <plays into S 2> mm ื hmm. <th> <what> ้อมันสิเขียนว่าซื้อพระเท่าทิศวันทานขันไม่เห็นเนาะซื้อ แถวไหนวะแม่ว่าภาพที่สองนี่ทุกคนชิมันพระชื่อเ,เ <c oughs> อาว่าเห็นว่าเห็นแท้ด้วยทางถึงนี่วะนี่ทุกคนทางถึงกับสิบแบบนี้เลยว้างามขนาด นันนี่แหละนะซอกไม่ซอกซื้อไหมพัะเท่าทิศวันนะบุห็นเท่าอ่ะเป็นสบายใจเอ้ยดินางรจนาพร้อมด้วยครอบครัวนี่วู้พาพิ่รถสวยด้ยเนาะแต่บุห็นพรเท่าทิศวันนี่นะ ซอกตะละงหูอันตะละงหูไปโอ้ยยกกมาโอเคสรุปว่าบรเห็นเดี๋ยวมาเบิ่งแต่ภาพวิธีหูหูนี่เพิ่งกำลังเต้มนี่ภาพนี้เขากำลังเต้มนะคะทุกคนยังไม่เสร็จนี่ตอนนั้นงานดานนั้นดีมาตอนล่าสุดก็แม้แต่คนหยงออกมา <laughs> แม่ว่าภาพที่สองเดี๋ยวมาเบิเแถวนี้เอนนะแ,บบนแม่ตู้เพ่งเลือกซีอิวแถวนี้ว่ะโห,ห,ห,ห้ทนที่อนเิ่งดดีเปนเี่ี้ทงดพาเบิงแถวข้างๆวัดนะคะ อาน,านันอ๋อเคนเห็ดพญานาคบึงเนี่ยนี่อู้หสวยมากเลยค่ะทุกคนนี่อาจจะเลื่อมเลือดไปนึงเพราะว่าแดดนะคะว่าอันนี้พระเชษฐ์มูพระแล้วก็คนนั่งนี่ทางนี้ก็สีแบบพญานาคเฮ้ยตอนนี้คือสีแล้วคุณเข้าใจคนยังบริเก็บรายละเอียดตีมีรายละเอียดแล้วแต่ว่า เนอน,น่าสอ่าตกมงนพนะทุกคนนี่แต่เพื่นยังแต้มภาพไแล้วแบบสีแต้มมืดเลยเนาะตอน,น,นตอนนันเรืองกเข้าภาษาหรือออกภาษาตอนอันวิวัฒเนี่ยตอนนั้นเลยยัยมาคนเดียวเ่น้องไปโงีนตีพิศษน,น,นะอันนี้มันอ่พาพระแต่ละวันคนเนาะภาษาี่วลา,า,า,าวละพระพนจันทร์เป็นพระยังวะ บอลเพ่นเอาทาเพื่อนแทุกคนนี่ทุกคนนี่สิเป็นพระประจําวันวันสุกวันนี้เขียนบวแล้วเนาะนี่นพระประจําวันวันอาทิตย์วันจัน,น์นี้วันอังคารวันอาทิตย์พิแล้วก็จนันอังคารพุธพหัสศุกเสา ไมดแลยเอาผ้าไม่เลยวะเอาผ้ามีทุกคนซื้อผู้ตัวอะไรนะตัวเงินมึงไม่ไเอาเงินมาเนาะเสียงสีเอาเงินมาเสียงสีอ่ะอืหรือเอาเงินมาหรืขอนแม่นี่อันนี้ซิเมนแบบเพิ่นเอิญมาอย่างกระดานี่เพิ่นเอิญว่าใส่ไฟอ่ะโมเมนโมแมนท่อดูดท่อดูด เฮ้ยสีพาเป็นจักจันอู้นี่ทุกคนสวยสวยงามนะคะนี่ป้อเนี่บอร์น้จะเป็นบอร์ตีกองนั่นเองค่ะทุกคนแม่ไวทุกคนมาเสียงสีเสียงสีดื่มเอามานี่ซึ่งอาอารามนั้นเพ่อชีเก็บเครื่องไว้เนาะทุกคนอืม โ <Okay. S 2> อเว่าจักจันนี่จักจันเวลาที่อภัยทุกคนยื้อโเห็นแมนไปได้เมื่อบอกทุกคนว่ดการจมีประมาณนี้เนาะนเดี๋ยวกล้สิแล้วอีกทีต้งดีกว่ามุกดาอัปเดตใหม่อันนีน้มันย้อนลงมาก่อเอาขึ้นไม่ถึงแมนไปซะเนี่ยกลับงานสรุปบบเห็นภาพเลยทุกคนซร้อยจะเหนี่ยกว่าโเห็น เ,เ,เดิมดิมฮะแล้วใช่ไหมท่านดิมโซกมาเห็นภาพนะคะทุกคนแบบภาพบันอาจเขียนชื่อว่าอ่าทิดหวันทิดหวันซึ่งจีแมนชื่ออ่าของพอตู้น้องดิมลงได้นะเด็กดิมนะแต่แบบอ่าก็ก็ไม่เงินอ่าพี่น้องแม่วดิมเียแหละพากันห่านกันอ่าแบง่งเอ้ยเนี่ยคนนี้คนนี้ยังวะห่านกันใส่ทุกคนอด เดี๋ยวอัดก่อนเป่าประตูแข่งกนนะทุกคนประตูแข็งวาน้องดีมบ่มีแหงวะ <c oughs> นี่อย่าให้เบิร์ข้างนอกป้างามขนาดเลยทุกคน้องดีมกับ้องดาเ <c oughs> ้วรถจักมาเนาะไปได้ครับ <c oughs> นะคะไว้ครับ อ่ะทุกคนเดี๋ยวมาเบิ้งสเต็ปเพาะแม่ว่าถ้าเห็นแล้วละเมือเลยมีป้าทางอู้จ่ะจุจ๋ยนะทุกคน,นสิมีของสรดท,ทำเด้อจุ๋ยนะทุกคนเพราะว่าอ่ามือเพิ่นเอาอันนั้นขึ้นนะสรดเพิ่นมาซื้ออันนึงเนาะหน่อยาะพอดีก่อนทำรองแากันมาแต่ตอนนั่งดีมันไป็นยูทูบมื่อเดือยเจของประตูขับขึไไ้นมายู่ที่แถวป้ายดอกห้อยากนี่ งามงามทุกคนวัดนะเดี๋ยวถ้าแล้วคนนี้แห้งงามขนาดตอนนี้อ่าครึ่งเสร็จครึ่งแล้วนะคะไปจับรล่นไนดเโอ้ติดง่ายวัดก็อีกไงนึงก็เสร็จแล้วนะทุกคนเหลือแต่วาดภาพแล้วอ่อ่าอย่างดี่กูบอย เล็ติดนะ่ไหนมาลองดีมเล่นเพื่อนใหม่แล้วค่ะทุกคนไปเมื่อกันค่ะหมา,มาอย่าพ่อหมาอย่าพ่อเพื่อนเห็นดิเอ้ยน่ะค่อยๆขี้เอาป๊อบปี้นเนี่ย,ย,นนยม,ม่นเป็นสีแดงอันขี่น,ะน,นี่ยป๊อบปี้ใช่ไมาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งน้ำสาดว่าขึ้นหลายบ่ค่อยขับไปแถวนี้เถอบ่ค่อยๆขับผ่านไปซืสอนงโอ้โหเห็นในทุกคนว่าน้ำสาดขึ้นนี่แหละ เฮ้ยเอาพี่เข้ามาอ่านคลิปนี้น้องดีกว่าน้องดาก็ได้ไปวัดละพ่าเสียดายคนบ่เห็นภาพนะซ้ำแบบเบิ่งแต่ละงหูแต่ละงหูไปละก็บ่เห็นซื้อพระเท่าทิดวันนะคะสองหอบแล้วทุกคนบ่เห็น แนนบังว่ายุแถวของกองเพราะว่าทางกองเขาพสิเอาเครื่องเหรียญไปให้นเนาะแนนบอเห็นสือ่อบอขีต้องดีกวกับต้องดาก,กับบิ้งผ้าเดี๋ยวข่านมากาบอเห็นเห็นนะส่องเราเดี๋ยวกับบอเห็นแน่น้องดากกลมบุงยังบอเห็นแนนน้องดีกับต้องดากับพาทุกคนได้ไปส้มวัดเนาะกับแบบงามหลายทุกคน ก็อีกนิดนึงก็ใช้ไกล้จะเสร็จแล้วนะน้องดิมเนาะเนี่ยจะแต้มหูมแต้มหูมแล้วก็เฮ็ดอย่างอีกนิอยนิดน้อย,อยๆก็แล้วนะ <c oughs> โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องดิบลงหน้าก็บขอตัวลาไปก่อนจึงในก็ขอขอบคุณท,ทุกคน บอกกดข้ามโฆษณาให้น้องดีบวงด้าเจ้าคิดนี้ขา้ามาทุกคนก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีบวงด้าที่คิดต่อไปและที่สำคัญเคยลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อพาคลิปใหม่จากสองดีบังราสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก้าคำว่าสบายดีสวัสดีนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะฮัลโหลวัาสาว